ค่ะ เราทำขนมกันนะคะ เราทำขนมกันที่เรียกว่าขนม ที่เราเรียกว่าขนมถ้วยฟูนะคะ นี่นะคะ ส่วนผสมเราได้ทำไปแล้วค่ะ มีนมนะคะ เราก็ได้ใส่แป้งไป เราทำเสร็จแล้วกันนะคะ เราใส่แป้ง ใส่เกลือไปหนึ่งช้อนชานะคะ ก็คนกันให้เข้ากัน แล้วก็รูปร่างหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะเป็นเป็นส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งค่ะ เป็นรสกาแฟนะคะ เราก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะ ไม่ใช่จบแค่ขั้นตอนแบบนี้นะคะ เราทาโดยรอบๆข้างด้วยค่ะ แล้วเราใช้ไม้พายแบบนี้คนนะคะ และต่อไปนะคะ เราจะและเราจะเอาขนมนี้ไปอบในเครื่องอบนี้ค่ะ ไปอบในเครื่องอบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เราก็จะ และเรานะคะก็จะเอาขนมแบบนี้นะคะ ไปอบไว้ในนี้ค่ะ แต่ถ้าอันไหนเยอะมากไม่ดีนะคะ เราต้องตักออกไปอันที่น้อยนะคะ เพราะว่าถ้วยแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าเราตักเอาออกไปใส่ถ้วยที่มันน้อยนะคะ เราก็จะได้ขนมแบบเยอะๆในถ้วยนะคะ แล้วถ้าใครอยากทำเป็นนะคะ ก็สามารถไปดูวิดีโออื่นได้นะคะ อันนี้ถึงแม้ว่าก็ขออภัยนะคะ ที่เราไม่ได้แสดงให้ท่านดูนะคะ แต่ว่าเราบอกวิธีเคล็ดลับการทำให้ดูแล้ว ที่เราบอกเคล็ดลับให้ฟังแล้ว ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้วยแบบถ้วยแบบนี้นะคะ จะถ้วยแบบนี้นะคะ เราหาได้ทุกที่นะคะ แต่ไม่ต้องเอาลายนี้ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเอาลายนี้ก็ได้นะคะ เราก็ตอนนี้เราก็จะไปอบกันนะคะ ถ้าอันไหนเยอะมากเราตักออกได้เลยค่ะ มาค่ะ เราไปอบกันนะคะ
นั่นจริงอะไร
ใส่ทีละอันนะคะ ไม่ต้องติดกันมากค่ะ
นี่นี่
ใกล้ๆกับลุง
ชื่ออะไรถามชื่อเขาล่ะ
ตกลงตกลง เพิ่มเสียงทำเหี้ย เบาเสียงหน่อยดิอีแฟน และนี่นะคะก็คือนี่นะคะที่ขนมที่เราจะอบกันค่ะ และเราก็จะเริ่มต้นอบกันนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มต้นอบกันนะคะ ในเลขที่เราเรียกกันว่า เราต้องอบกันแค่ยี่สิบนาทีค่ะ Stop stop อย่าเพิ่ง เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ รอขนมนึ่งเสร็จก่อนนะคะ แล้วเราก็จะกลับมาพบกันใหม่ค่ะ เรา
ฆ่ากรุงเทพคนแรก เลยคุณไปเขียนด้วย
อ่ะกดแล้ว
กดแล้วยัง นี่นะคะ เราก็นึ่งกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็นึ่งกันเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ค่อยๆหยิบออกเป็นทีละอันนะคะ
เคยเห็น
ถ้า ถ้ามันร้อนนะคะ เราก็สามารถใช้ผ้าก็ได้ค่ะ
สูงขาว
เราก็สามารถใช้ผ้านะคะ ผ้าแบบนี้ค่ะ ให้พอดีมือนะคะ
ระวังมันจะตก ไม่มีที่คีบเนี่ย
เราก็เอาออกมานะคะ
เอาจานมาไว้ใกล้ๆดิ
และเราก็ทำขนมเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาออกมาอาจจะแปลกไปอย่างหนึ่งนะคะ อ่านี่นะคะ นี่ค่ะ ก็คือ ผลงานของที่เราทำนะคะ เป็นขนม เป็นขนมเค้กนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าคัพเค้กนะคะ มีอันแตกต่างอันนึงคือรสกาแฟค่ะ แต่เราราดด้วยรสนมนะคะ และเดี๋ยวเราจะไปให้ญาติผู้ใหญ่ชิมกันนะคะ
ฮะ
เอาเร็วๆ
เขาไม่อยาก อายจริงๆเลย ให้ใครกินอ่ะ เอ็งน่าจะใส่ถ้วยฟอยล์มาด้วย
อะไรเนี่ย
นี่นะคะที่เราจะให้ญาติผู้ใหญ่ชิมกันนะคะ
เนี่ยขาคอใส่ไว้ถ่ายรูปไป
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอาแค่นี้ไม่ป้อนอ่ะ
เร็ว อย่าเองงงเลย
และเราก็ให้ญาติผู้ใหญ่ชิมกันแล้วนะคะ ต่อไปพวกเราจะชิมกันเองมั่งค่ะ อร่อยมากค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้นะคะ แล้วก็เราเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็น แต่ต้องไม่เกินวันหนึ่งนะคะ ที่เราจะทำที่เราจะกินนะคะ ขอแล้วก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สต็อปปะ กดตรงไหนเนี่ย
กดตุ่มแดง